ฮะ อะไรสองแก้วนะ
กูได้เป็นผู้ช่วยสองแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ สุดยอดเลยพายเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไหวไหมเนี่ย พูดอะไรไปใครเขาจะฟังรู้เรื่อง แปลกันเอาเองก็แล้วกัน
ขอบคุณนะ รักแกที่สุด ผมแปลให้เพื่อนอะ
เอาไงเรื่องพายเนี่ย มึงจะให้เขาเป็นผู้ช่วยสองหรือเสือกปล่อยเอ็กซ์ต้ากลับบ้านนะไหวเนี่ย
ผมว่าเราแยกออกเป็น2ประเด็นดีกว่าครับ เรื่องที่พลาดก็คือพลาด ผมเองก็มีส่วนผิดที่ไม่ได้คุยกับน้องก่อน ส่วนอีกประเด็นก็คือ ผมว่าน้องมันเก่ง ทำงานได้ ผมเลยอยากให้โอกาสมันอีกทีอะ
อืม อ่ะ
โอ๊ย
เอา เป็นไรอ่ะ
ก็ เดินชนตู้อ่ะ โอ๊ย
ทายาดิ มียาอยู่ในกระเป๋า
เราก็มี อยู่ไหนอะ
มีไหม ถ้าไม่มีเอาของผมไปทาก่อนได้นะ
หาไม่เจออะไรอ่ะ ไม่ว่าใส่กระเป๋ามาแล้วนะ ไม่เจออยู่ไหนอ่ะ